แกงพะแนงของไทย ติดอันดับ 1 คว้าแชมป์สุดยอดแกงที่ดีที่สุดในโลกแห่งปี 2023 TasteAtlas ประกาศผลการจัดอันดับ 10 Best Red Curry หรือ 10 เมนูแกงที่ดีที่สุด โดย 5 ใน 10 อันดับเป็นเมนูอาหารไทยขึ้นชื่อ และผลการจัดอันดับ 10 Best Red Curry ซึ่งเป็นการจัดอันดับล่าสุดในเดือนมิถุนายน 2023 ของ TasteAtlas เผยว่าเมนูแกงพะแนงของไทย คว้าแชมป์แกงที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 นอกจากนั้นรองแชมป์ก็ยังเป็นของไทยอีกด้วย นั่นคือเมนูข้าวซอย ซึ่งเคยถูกจัดอันดับเป็นแชมป์ Best Red Soup in the World 2022 หรือซุปที่ดีที่สุดแห่งปี 2022 นอกจากนี้ยังมีแกงเขียวหวานอันดับ 7 แกงมัสมั่นอันดับ 8 และตามมาด้วยแกงส้มอันดับ 10 โดยอันดับ 1 คือแกงพะแนง เป็นแกงไทยที่มีเนื้อสัมผัสเข้มข้น ใส่ถั่วลิสง มีรสเค็มหวาน และใส่เนื้อสัตว์ที่ตุ๋นกับวัตถุดิบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้ง ใบมะกรูด กะทิ ผักชี ยี่หร่า กระเทียม ตะไคร้ และหอมแดง เนื้อสัตว์ที่ใช้มักจะเป็นเนื้อวัว ไก่ เป็ด และเนื้อหมู โดย 10 Best Red Curry 2023 หรือสุดยอดแกงแห่งปี 2023 ได้แก่ อันดับ 1 พะแนงของไทย อันดับ 2 ข้าวซอยของไทย อันดับ 3 คาเร่ญี่ปุ่น อันดับ 4 ชาฮีพานีอินเดีย อันดับ 5 พาไลคอฟตาอินเดีย อันดับ 6 บัตเตอร์ชิคเก้นอินเดีย อันดับ 7 แกงเขียวหวานของไทย อันดับ 8 แกงมัสมั่นไทย อันดับ 9 คาเร่ไลซูญี่ปุ่น อันดับ 10 แกงส้มของไทย TasteAtlas คือสารานุกรมที่รวบรวมข้อมูลอาหารจากทั่วโลก ทั้งรายการอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า 10,000 รายการ 23,334 ร้านอาหาร เพื่อจัดอันดับความนิยมในอาหารจากทุกภูมิภาคทั่วโลก ยอดการเข้าชมเว็บไซต์มากกว่า 3.7 ล้านครั้งต่อเดือน สำหรับแกงพะแนงที่อร่อยเลิศรส มีร้านแนะนำจากทางเว็บไซต์คือ บ้านริมป่าป่าตองภูเก็ต และร้านเมเวกจี้โฮมกรุงเทพ อาหารไทยสุดยอด ครบเครื่องทั้งรสชาติความอร่อย และความประณีตสวยงาม ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้น